เฮ้ยโอ้โห
นะครับพี่หมอ
ตายแล้วงี้ก็พังหมดดิ
อย่างเงี้ยตลอดเลยพี่หมอ
สั่น โอ้โหตายเลยนี่สั่นสะเทือนไปยันล้อเลยอ่ะโอ้โหไม่ถูกไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องกูรูรถยนต์อย่างพี่หมอเห็นอย่างนี้แล้วโอ้โหสงสารรถอ่ะถึงจะเก่ายังไงก็สงสารมันยังขับได้
ปิดยังไงอะพี่หมอ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดูเปิดให้ดู เดี๋ยว รถน้องนี่ ต้องบอกว่าอึดจริงๆนะเนี่ยเอาค้ำดูใหม่ค้ำดูใหม่
ทำอย่างนี้ใช่ไหม
ค้ำอย่างนั้นแหละ เอาค้ำโอเคใช่ไหมเอาจับปลดปุ๊บอย่างนี้ เมื่อกี้ น้องฟิวปิดปังเลยไหม หมดเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าขาไฟหน้าเนี่ยกรอบๆพวกนี้เป็นพลาสติกใช้ไปนานๆกรอบเนี่ยมันก็จะแตกพวกหม้อน้ำพวกนี้ก็จะกรอบ โดน ในเรื่องของการสั่นสะเทือนกระจังหน้าเป็นพลาสติก เนี่ยมีกิ๊บล็อกพวกนี้ก็จะตื้อสั่นกระเทือนมีโอกาสกรอบแตกหมด วิธีปิดคือ ค่อยๆวางลงแก๊ป ยังไม่จบ วิ่งไปลมตีขึ้นสวยเลย เอาแค่นี้ครับ ง่ายกว่าไหม อันนี้ยิ้มแฉ่งเลยไหม ไฟหน้าไฟสองฝั่ง พวกกระจงกระจังหน้ายิ้มแฉ่งเลย จบนะไปทำอย่างนี้นะไปบอกญาติพี่น้องที่ขับรถให้ทำแบบนี้นะ
ครับผมพี่หมอขอบคุณครับ
โอ้ยดีใจดีใจได้บอกอีกคนหนึ่งแล้ว